อ่ะสบายดีทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Am ERY นะวันนี้ Am ERY ซิมาเป็นไอ้กระสลองหนึ่งมือเนาะคือว่า
ถ้าเขาจะรับ เก็บเป็นนัวกับข้าวเขาก็รับ
คือว่าก็ต้องมาแล้วนะมันโดนหลายมือแล้วว่าสิเป็นไอ้กระสลองแต่ก็ต้องนี้ต้องเป็นแล้ว มาเลย
นะทุกคน
หนึ่งสองสาม เป็นไอ้กระสลอง มันต้องหนึ่ง ถ้าคนจะละกินไข่ดิเขาก็ละ ง่ายๆ เรามากินไข่ดิกันเลยครับทุกคน เป็นกะทุยเป็นไอ้กาสลองต้องกินไข่ดินะครับทุกคนถ้าคนมันจะละกินไข่ดิเขาก็ละ ไข่ดินะทุกคน เชีย ไข่ดิ ว้าว ถ้าคนมาจะละกินไข่ดิเขาก็ละ นะ ไข่ดิทุกคน จะกินแล้วนะถ้าคนมาจะละกินไข่ดิเขาก็ละ ไอ้กระสลองต้องกินไข่ดิบนะทุกคน ทุย กินได้แค่ ไม่ได้ คิดแตกเลยไข่ดี โอ้ ไอ้กาสลอง
ถ้าเขาจะรับ
ถ้าคนจะละ
เก็บเป็นนัวกับข้าวเขาก็รับ
กินข้าวกับปิงโนเขาก็ละ
นะทุกคน ถ้าเขาจะรับกินข้าวกับปิ้งนัวเขาก็รับ
ถ้าคนมันจะละกินข้าวกับปิงโนเขาก็ละ ถ้าคนมันจะละกินข้าวกับปิงโนเขาก็ละ
แบบ
ง่ายง่าย
ถ้าเขาจะรับกินข้าวกับปิ้งนัวเขาก็รับ
ถ้าคนมันจะรับกินข้าวกับปิงโนเขาก็รับ ถ้าคนมัน เนี่ย ไม่ได้แล้ว บิงนัว บิงนัวเทียว โอ้ ถ้าคนมันจะรับ กินข้าวกับ ดีโดเขาก็รับ ถ้าคนมันจะรับกินข้าวกับดีโดเขาก็รับ
อืม ถ้าเขาจะรับ
ถ้าคนมันจะรับ
จำเป็นในเขา
กินข้าวกับดีโดเขาก็รับ
ถ้าเขาจะรับ เดี๋ยวนี้เราเขา เขาก็รับ
ถ้าคนมันจะรับ กินข้าวกับดีโดเขาก็รับ อืม อันนี้แซ่บ ถ้าคนมารับกินข้าวกับดีโดเขาก็รับ เป็นยักษ์ที่หายกับฉลอง อืมหน้าดูหน้ากันสิ อื้อหือ มันก็ต่อแล้วครับ เรามาต่อกันแล้วครับทุกคน ถ้าเขาจะรับกินข้าวกับ กับเหล้าเขาก็รับ ถ้าคนมันจะรับ กินข้าวกับไวตามิลเขาก็รับ ถ้าเขาจะรับ กินข้าวกับไวตามิลเขาก็รับ เขาก็รับ ถ้าเขาจะรับ กินข้าวกับไวตามิลเขาก็รับ สำหรับเพื่อนคลิปนี้จบกะ ขอขอบใจนะครับ ได้มาเปื้อนมาเลย อื้อหือ ถ้าเขาจะรับ กินข้าวกับข้าว เขาก็รับ สำหรับใครมักคลิปแบบนี้ก็ กดใจกดไลค์ให้คนเดียวเพราะว่า ให้ค่อยๆเป็นไผ่ว่าลองให้เป็นไผ่แหละ คอมเมนต์มาแล้วแล้วค่อยเช็ดโอเค อืม สุดยอดกาสะล้อง ขอบใจเด้อที่แบบ ให้ข้อยลองเป็นเจ้าหนึ่งมื้อหนึ่งเทื่อหนึ่งคลิปหนึ่งแบบนั้นอืมขอบใจ
เป็นหยัง
ถ้าเขาจะรับ
พี่ผาย พี่บอ
นะกูบ้า
ฮะ
พี่พาย
กูบ้า
ฮะกูบ้า
กูบ้า ตูบ้าตูบ้าพี่ผาย
พี่พาย พี่เมืองอะ
ฮะ กูเสียเส้นพี่ผาย
กูบ้า
เสียเส้นมาได้สองปีนี้แล้ว
สุดยอดกาสะล้องบ๊ายบายฮักแพงกัน
กู
บ๊ายบายซอง Am ERY เด้อ Am ERY Am ERY ไปแล้ว